Honda SUV e-concept ว่าที่รถยนต์ไฟฟ้า EV สำหรับบุกเบิกตลาดจีน หลังจากที่ค่าย VTEC เผยภาพ Teaser ของรถยนต์ต้นแบบปริศนาไปในสัปดาห์ก่อน บัดนี้มีเฉลยแล้วว่านั่นคือ Honda SUV e-concept ว่าที่รถยนต์ไฟฟ้า EV ในตัวถัง SUV ที่จะได้รับการพัฒนาต่อจนออกขายจริงในแดนมังกร โดยมากับรูปลักษณ์ล้ำยุคและ design language ใหม่ คงเหลือเพียงไฟหน้าที่ยังดูเป็นของค่ายนี้อยู่ Honda SUV e-concept มาในตัวถัง 3 ประตู แต่มีความเป็นไปได้สูงว่าในตอนที่ขายจริง อาจกลายร่างเป็น 5 ประตูแทน ส่วนไฟหน้ามีแถบไฟ LED คาดยาวแทนกระจังหน้า ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังเฉียบคม ส่วนแนวหลังคาค่อนข้างลื่นตาไม่ลาดชันนัก ส่วนด้านหลังมีไฟท้าย LED เชื่อมต่อหากันยาวตลอดแนวเหมือนด้านหน้า ห้องโดยสารระบุว่ามีระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ส่วนขุมพลังเป็นระบบไฟฟ้า EV โดยที่ยังไม่ลงรายละเอียดใด ส่วนความปลอดภัยมี Honda Sensing ที่พัฒนาเป็นเจเนอเรชันใหม่ สามารถแยกแยะวัตถุ คาดการณ์และตัดสินใจทำงานได้เฉียบคมขึ้น มาพร้อมกับกล้องด้านหน้ามุมกว้างและเรดาร์ 360 องศา Honda SUV e-concept เปิดตัวที่ประเทศจีนเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2020 ในงาน 2020 ปักกิ่งออโต้โชว์ ในฐานะรถยนต์ต้นแบบที่แสดงให้เห็นถึงอนาคตรถยนต์ไฟฟ้า EV คันแรกจาก Honda ที่จะออกจำหน่ายที่นั่น ทั้งนี้ยังไม่มีการระบุรอบเวลาว่าน่าจะได้เห็นคันจริงกันเมื่อใด อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ